หนึ่งปีมีครั้งเดียว งานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าตุ้มโฮม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญศิษย์เก่า และแขกผู้มีเกียรติ พบปะสังสรรค์ เพื่อรำลึกถึงความหลัง พบครูเก่า เพื่อนร่วมรุ่น และติดตามดูพัฒนาการของโรงเรียน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป รับชมวงดนตรีเซียนมิวสิก การประกวดขวัญใจศิษย์เก่า สอยดาวการกุศล การประมูลเสื้อวอร์ม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นที่ระลึก และการจำหน่ายของที่ระลึกต่างๆอีกมากมาย อาหาร น้ำดื่ม น้ำแข็ง ฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เก้า แปด แปด ศูนย์ เจ็ด สามสิบ ธันวามาเจอกัน คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าตุ้มโฮม
มามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไป